อ่ะฮัลโหลเทสโจนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Miremu นะครับ อ่ะสำหรับครั้งนี้นะผมก็ จะมา รีวิวนะครับเป็น Stand ที่ผมเพิ่งสุ่มได้เลยนะ มันคือ Killer Queen นะครับ Demon นะครับ เอาติด bug ด้วย ติด bug วิ่งอย่างไว เป็น bug ของ Made in Heaven นะครับ Killer Queen Requiem Demon นะครับไป tier S นะครับ นี่คือผมอัพเต็มแล้วนะ damage 9 59 นะครับ อ่ะวัด เกือบเต็มแล้วกันครับ เกือบเต็ม ใช้คำว่าเกือบเต็มแทนนะ โอเค tier S เลยนะ ตัวนี้ก็โหดนะครับโหด เดี๋ยวเราจะไปลองรีวิวกันดูดีกว่านะครับจริงผมก็ลืม skill มาแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ skill เจ้าของ Killer Queen นี่ เรามาดู skill แรกกันเลยนะครับ skill E นะครับ เดินผ่าน skill E นะครับ นั่นจะเป็นต่อยรัวปกตินะครับ damage ทีละ22รัวมากนะครับ แต่ต่อยได้แค่3วินะ โอเค ต่อไปเรามาดูเป็น skill นะครับ R R นะครับ R ชี้หมุนนะครับ damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะ เดี๋ยวลองรอ cooldown สักครู่นะครับ ต่อไปเป็น skill T นะครับ เป็นการระเบิดนะครับ ต้องกด Z ก่อนนะ R ใหม่ damage 118 เลยนะ Y Y ไม่มีกด Z นะครับ เป็นการแตะระเบิดนะครับ damage ระเบิดติดตัวแล้วก็กด T damage 95 นะครับค่อนข้างที่จะแรงนะ ต่อไปเป็น skill F นะครับ ปาระเบิดคอน โอ้โห แรงมาก ต่อยธรรมดา damage 48 นะ แล้วก็จะแรงมาสุดท้ายปกติเลย 73 เลยนะมาสุดท้ายโคตรแรง ไปกด2กดที่ขวา2ครั้งนะครับ เป็น power punch นะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill X กันดีกว่านะครับ ว่า Sheer Heart Attack มันรุนแรงขนาดไหนนะครับ อาจจะ
キラークイーン
X นะครับ Sheer Heart Attack เหรอ200 200 2โอ้โหโคตรแรง Demon นี่ฟาร์มดีจริงๆนะฮะโอ้โคตรแรงเลย โอเค กันปกติ ต่อไปเรามาดู skill ที่โคตรโหดนะครับ บอกเลยว่าโหดจริงโหดจังนะครับ ไม่ แค่นี้ มาอยู่ตรงนี้แล้วกด H นะครับ ไม่ นี่มันจะแรงขนาดไหนนะครับ ดูนะ จากผม33เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ตัวนะครับ ไม่ตายโอ้เกือบตาย เกือบตาย โคตรแรง
キラークイーン
เชียร์ฮาร์ดแอทแทคตัว เชียร์ฮาร์ดโอ้ มีแต่ตายบอกเลย สู้ไม่ได้นะ TS แต่ว่ามันโหดจริงนะครับ ฟาร์มดีอยู่นะ
キラークイーン
Killer Queen เดี๋ยวรอไปจะได้ตรงนี้ดีกว่า เกียนคนนะครับโคตรแรงเลย Sheer Heart Attack ตัว ตุ้มดีเฮ้ย นานจังอะ ไม่ เดี๋ยวเราไปดู damage คลิกขวาดีกว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ damage คลิกขวานะครับ คลิกขวาสองครั้งเป็น power นะครับ เดี๋ยวลองดู power กันดีกว่าว่ามันรุนแรงเอา Killer Queen เอา Killer Queen หายเอา หายไปเลยอ่ะ เดี๋ยวไปลองหาตรงอื่นนะครับ อ๋อเกิดละ <laughs> What the fuck คุยสึก ทำ quest ทิ้งไว้นะ โอเค มากดคลิกขวานะครับ สองรอบนะครับ แล้วต่อยธรรมดาก่อน คลิกแล้วก็ เอ้าทำไมผมกดคลิกขวาสองรอบไม่ได้ อ้าวโอเคมันบั๊กนะครับ กดไม่ได้ Sheer Heart Attack ตัว โคตรแรงทำไมคนมันชอบ Sheer Heart เดี๋ยวลองไปตอนที่มีคนเยอะๆเลยแล้วกันนะครับ 138เลยนะโอ้เป็นเกือบ38แต่ว่าแรงมากนะครับ ตาลเลย โคตรโหดเลย Bite the Dust ผม เดี๋ยวเรามารอดู skill cooldown เสร็จก่อนนะ Bite the Dust เดี๋ยวผมมาใช้ให้ดูอีกทีครับ โอเค ตอนนี้ก็ skill ไบซัน Bite the Dust มาแล้ว อ๋อยังไม่มา มัน bug ดูผิดกำลังจะมาแล้วนะไม่ใช่มา ชี นี่ ดูครับว่ามันแรงขนาดไหน39แล้ว มีคนตายไปตัวหนึ่งเลยนะคือมันแรงจริงครับ ไม่ตายไปเลยเนาะ ทำอะไร โอ้ตายโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ Killer Queen Demon ไปแล้วครับสวัสดีครับ